โอ๊ย เฮ็ดบ่ขึ้น เกลือและทรายกวาด กวดปนกันแม่นโอ้ย กวดยากก็ยากเธอ คิดสองหัวก็พอละ ทำเลยเวลาไปครึ่งชั่วโมงนะคิดดูแล้วกันตัวเอง บัวขึ้นกินข้าวเลยเฮ็ดกินข้าวกับข้าวแล้วยังบัว พี่จอดอยู่หั่นละบ้านเจเจโตไปนั่นอยู่หั่น แต่พี่บ่มีเวลาพิมพ์เพราะพี่เฮ็ดงานอยู่ แต่ปานนั้นก็ยังบ่เห็นบ่บ่ทันงานเขา ได้เวลาเฮ็ดกับข้าวของบัวคือกันเด้ก็ได้บัวแม่นบ่ ขอบคุณ3 ล้านดวงใจด้วยจ้ะเด้อ เคยทำงานในโชว์รูมรถ ในเบเกน กดให้แล้วสองครับว่าซั่น เออ มันขึ้นมาแล้วว่าที่นี่มันขึ้นแล้ว มันขึ้นแล้ว ของเจ้าขึ้นมาแล้ว ของเจ้าขึ้นแล้วไอ้ไก่ปืน ว่างั้นของเจ้าบ่ขึ้น โอ้ยจอกแท้วะ ของขึ้นยากไหมจอกแท้วะ <laughs> ต้องกดดูๆมันจังสิขึ้นนะจอกแท้วะ เฒ่าแล้วของเลยขึ้นยากที่ไก่ปืนไปทางไหนหรอ โอ้ย แต่อยากหัวเนาะ อัน บ่ดันก็บ่ดันคักแน่เนาะ หาคนมาเบิ่งก็บ่มี พี่ยูก็ได้ เฮ็ดบาปกันเนาะ พี่ยูเจ้าน่ะ เฮ้ย หรือสิบอกว่ามันขึ้นลายนอนติ มันเลยบ่มีคนเห็นบ่ คือจั่งใด บ่เกี่ยวกันนะ แม่นบ่ เอ้อ เพื่อน เธอว่ามันแม่นคือเฮาสันนิษฐานบ่ บ่แม่นดอกเนาะ ขึ้นลายตั้งลายนอนก็สิบ่อันเดียวกันบ่ เฮาขึ้นพียูอยู่คือจั่งใด เฮ็ดง่ายบ่ จรวด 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 คราวเดียว